ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณแม่มาตลอดค่ะ วันนี้คุณแม่มาตลาดมาร้านผ้าไหมค่ะ คุณแม่ มีของสวยงามฝากอีกนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ลงคลิป เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ชายคุยค่ะ ชายคุยหน้านางคลุมไหล่นะคะ ชายคุยนะคะ ค่ะ สีนี้เขาเรียกว่าสีครามค่ะ สีมาใหม่สวยโดดเด่นดูดีมากค่ะฝนตกนะคะ คุณแม่ทำคลิปอยู่ที่ตลาดร้านผ้าไหมเลยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ชายคุยหน้านางคลุมไหล่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ย่อมเยานะคะ ค่ะ ในผ้าคลุมไหล่แบบนี้ค่ะ ค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากในวันเกษียณก็เหมาะสมนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่พอหยิบพอจับนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ เอาไปเป็นของฝากในวันเกษียณก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นสีค่ะ เรียกว่า ค่ะ สวยมากงามมากค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ เราเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นเหมือนมีเพื่อนติดตัวไปด้วยนะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสติดหมายเลขนะคะ ถ้าสนใจแคปหน้าจอนะคะ ให้แคปหน้าจอมาเลยค่ะ ค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ลายนี้ค่ะ ค่ะ เป็นลาย ลายเหมือนคล้ายๆลายดอกกระเจียวนะคะ ท่านประทับใจลายไหนก็ ก็สวยกันทุกลายนั่นแหละค่ะ ประทับใจลายไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสค่ะ เป็นคุณแม่มาตลาดค่ะ มาร้านผ้าไหมค่ะ ค่ะ ชายคุยหน้านางผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นเพื่อนติดตัวเราไปได้นะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะ คนจะเดินพลุ่นพล่านหน่อยนะคะ ปีนี้เป็นตลาดค่ะ ตลาดผ้าไหม คุณแม่มาตลาด คุณแม่ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปผ้าไหมผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ ผ้าพวกนี้จะยกขีดในตัวนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ชายคุยหน้านางค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ สนใจโทรบอกโทรทักคุณแม่ค่ะ ลายพวกนี้เหมือนสวยมากค่ะ เป็นลายผ้าไหมนะคะ ค่ะ ท่านชอบลายไหนก็ ท่านชอบลายไหนก็ ก็ค่ะ โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่น้อมรับต่อทางไลน์ลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ท่านเป็นเพื่อนติดตัวของท่านไปได้นะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ เป็นเพื่อนคู่ไป ค่ะ แล้วก็ใส่พกใส่กระเป๋าไปหิ้วไม่หนักนะคะ ผ้าพวกนี้เป็นผ้าไหมจะเบาค่ะ ผ้าไม่หนักนะคะ ค่ะ พกติดตัวได้สบายค่ะ เป็นของขวัญของฝากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะเนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ค่ะ เวลาเราขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ เราคลุมค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ หรือว่าเป็นผ้าสบายก็ได้ค่ะ เราพับแบบนี้นะคะ ผ้าสบายค่ะ ลูกหลานเรามีงานฟ้อนงานรำนะคะ ค่ะ งานฟ้อนงานรำค่ะ เป็นสบายแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากค่ะ หรือท่านจะเอาไปตัดเสื้อก็ได้นะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งความยาวสองเมตรค่ะ กว้างหนึ่งเมตรนะคะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ค่ะ ชายคุยนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ชายคุยค่ะ หน้านางค่ะ ค่ะ ลายไหนก็สวยทุกลายนะคะ ให้เราเลือกเป็นพื้นสีก็ได้ค่ะ คุณแม่ไม่ได้อันนี้มาไอไม่ได้ติดหมายเลขนะคะ คุณแม่ให้แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ลายนี้ค่ะ ลายปราสาทนะคะ ช้างค่ะ ค่ะ ลายปราสาทสวยงามมากค่ะ ปราสาทค่ะ ค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่มีปราสาทสวยนะคะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ปราสาทสวยงามมากค่ะนี่ค่ะ ลายปราสาทนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเป็นราคาที่พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ ไปเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ ให้แคปหน้าจอมานะคะ คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอมาเลยค่ะ ค่ะ ราคานี่เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้สีหวานแหววสวยงามมากค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นค่ะ ลายนี้ค่ะ เรียกว่าลายขอก้นหอยล้อมดอกชบานะคะ ค่ะ เป็นสีโทนสีออกหวานแหววด้วยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ชายคุยค่ะ ผ้าชายคุยคลุมไหล่ชายคุยค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ คุณหมอคะ ออกจากกล้องลูก ออกจากกล้องนะคะ เขาไม่ให้เด็กเข้ากล้องค่ะ ขออภัยนะคะ ลูกหลานยืนใกล้ค่ะ ค่ะ มีเสียงแทรกซ้อนไปนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ คลุมแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ เป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ท่านตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ความยาวสองเมตรนะคะ ค่ะ พวกนี้ผ้าหน้ากว้างค่ะ ไม่ใช่เหมือนผ้าสบายนะคะ เป็นคลุมไหล่หน้ากว้างนะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะออกโทนหวานแหววค่ะชมพูหวานนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านาง เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะชายคุยผืนนี้ไม่มีหน้านางนะคะ
เขาพาคุณยายไป
ค่ะ
ไปบัตรพิการ
เราชอบโทนสีไหนโทรบอกโทรทักคุณแม่นะคะชอบโทนสีไหนนะคะ ผืนนี้เขาเรียกว่าม่วงชมพูนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะเป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะผืนนี้ม่วงชมพูค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะใส่ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากในวันเกษียณท่านครูบาอาจารย์เราเกษียณค่ะเรามีน้ำจิตน้ำใจเป็นของขวัญของฝากนะคะ หรือจะเป็นผ้าสบายแบบนี้ก็ได้ค่ะมีงานฟ้อนงานรำค่ะใช้ได้หลายอย่างนะคะฝนตกนิดหนึ่งนะคะฝนตกค่ะ ค่ะบ้านของคุณแม่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะช่วงนี้ค่ะพายุเข้าค่ะ ค่ะถ้าคุณแม่เสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยนะคะเพราะว่าฝนมันตกค่ะ ชายคุยค่ะผ้าชายคุยค่ะเป็น ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ลายลูกแก้วค่ะสีนี้เป็นสีม่วงชมพูนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นหวานค่ะคุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะให้แคปหน้าจอมาค่ะ ค่ะถ้าลูกหลานเรา อันนี้ก็ให้ลูกให้หลานเราทำให้นะคะเราแคปหน้าจอไม่เป็นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ติดรหัสคุณแม่ไม่ได้ติดรหัสค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะอันนี้ผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากค่ะลายลูกแก้วค่ะนี่ค่ะ จะยกขีดลายในตัวนะคะผ้าพวกนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ เนื้อผ้านิ่มค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะนี่ค่ะชายคุยค่ะ ผ้าสองเม็ดนี้ค่ะเราจะไม่นับชายคุยนะคะชายคุยคือตัวเศษไปต่างหากนะคะมันเป็นสองเม็ดเต็มตรงที่ลายค่ะ ค่ะท่านนำไปตัดเสื้อได้ค่ะ ค่ะคนตัวเล็กค่ะตัดเป็นชุดเดรสชุดแสกก็ได้นะคะ ค่ะชมพูค่ะผืนนี้ค่ะหวานแหววมากค่ะ ค่ะท่านแคปหน้าจอมานะคะท่านท่านจะเลือกผ้าค่ะแคปหน้าจอมาให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ติดรหัสค่ะเที่ยวหน้าเดี๋ยวติดรหัสให้ค่ะ ค่ะมันจะดูง่ายค่ะ ค่ะมีแต่ลายสวยๆค่ะงานเข้าใหม่วันนี้ค่ะผ้าคลุมไหล่ชายคุยนะคะอันนี้หน้านางค่ะมีหน้านางด้วยนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะ ค่ะเดือนหน้าก็เป็นเดือนที่ออกพรรษาแล้วค่ะเรามองหาผ้าสวยๆนะคะ ค่ะไปตัดเสื้อหรือจะไปคลุมไหล่ค่ะเดือนหน้าก็เป็น ฤดูหนาวย่างเข้ามานะคะเดือนตุลาค่ะเป็นฤดูหนาวค่ะ ค่ะเรามองหาของขวัญของฝากไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าช่วงเดือนตุลาผ้าจะไม่ได้ราคานี้นะคะมันจะดีดตัวขึ้นอีกนะคะ ค่ะช่วงนี้ ค่ะ คุณแม่จะจองผืนไหนก็ก็จองได้ค่ะ ช่วงนี้ผ้าจะราคาจะ เป็นราคาที่ย่อมเยาอยู่นะคะ ค่ะ เป็นราคาย่อมเยาค่ะ ไม่ใช่ราคาแบบไอ้ค่ะ
เราจะแน่นมากเลย
ค่ะ ถ้าออกพรรษาเนี่ยค่ะ ผ้าจะดีดตัวขึ้นนะคะ ค่ะ ไม่ได้ราคานี้นะคะ คุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่บ้านพ่อแม่แม่ทุกท่านค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมค่ะ
สวยเนาะเดี๋ยวนี้ มือสวยหรอกไม่สวย
ค่ะ ผ้าชายคลุยหน้านางค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ เป็นค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ สวยค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ แคปหน้าจอมานะคะ ขออภัยค่ะ แคปหน้าจอมานะคะ เพราะว่า คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสค่ะ นี่ค่ะ คลุมไหล่แบบนี้สวยงามมากค่ะ เป็นเพื่อนของเราได้นะคะ เวลาเราขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ
เดี๋ยวสักลอง
ค่ะเป็นคลุมไหล่ เป็นห่มค่ะ เป็นผ้าห่มคลุมไหล่นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ หรือจะไปเป็นสบายเราก็พับเป็นสบายได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ โทรศัพท์ของคุณแม่ก็ ก็เหมือนคนแก่เก่าคนแก่นั่นแหละค่ะ โทรศัพท์ก็เก่าคนก็แก่ไปเรื่อยๆ พอดีกันค่ะ ค่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า ค่ะ ชอบผืนไหนทักคุณแม่มานะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ม่วงชมพูนะคะ ค่ะ ผืนนี้มีหอฉัตรด้วยค่ะ หอฉัตรช้างค่ะ เป็นช้างค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ ค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ต้องมีเอกลักษณ์ มีสัญญาเอกลักษณ์เป็นมีช้างด้วยนะคะ
รู้ว่าเขาจะ
ค่ะ ลายหอฉัตรรวงข้าว หอฉัตรสวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ
มาด้วยเขายังไม่ทำส่งให้แล้ว
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นผ้าสบายค่ะ สบายคลุมไหล่ คุณแม่ขออภัยนะคะ สบายก็ได้คลุมไหล่ก็ได้ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ หรือเราจะทำเป็นสบายแบบนี้ก็ได้ค่ะ พับเข้าเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เวลามีงานฟ้อนงานรำค่ะ รับพับเข้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าผ้าผืนเดียวเราทำได้ทุกอย่างค่ะ เป็นสบายก็ได้คลุมไหล่ก็ได้ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แล้วเองจะใส่ที่นี่นะ
ผืนนี้ออกโทนม่วงนะคะ ม่วงพาณิชย์ค่ะ ช่วงกลางเนี่ยค่ะ เป็นม่วงค่ะ ม่วง ค่ะ ม่วงมังคุดนะคะ
เป็นคุณอยู่บ้าง
อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะหอฉัตรแล้วก็ช้างค่ะ
คือคิดไปแล้ว
รวงข้าวค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ
วันบัตร
ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ขายยากเหลือเกินแม่เอ้ยขายไม่ได้หรอก
สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ สวยงามมากค่ะ เพื่อนคู่ใจเราได้ค่ะ เวลาเราขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ
กว้างยี่สิบห้านิ้วแม่กว้างยี่สิบห้านิ้วยาวสองเมตร
ยาวสองเมตรกว้างยี่สิบห้าค่ะ เป็นเป็นผ้าผ้าหน้ากว้างนะคะ
ยี่สิบห้านิ้ว
ไม่ใช่ผ้าหน้าแคบนะคะ
ตัดตัดเสื้อได้
ค่ะ เราตัดเสื้อได้ค่ะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท สวยดูดีดูเด่นมากเลยค่ะ
กันหนาวกันร้อนได้
ค่ะกันหนาวได้ค่ะ เป็นเพื่อนของเราได้ค่ะ เวลาขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ
กันแดดก็ได้
สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
ของขวัญของฝากนี่มัน
ค่ะ เป็นของขวัญของฝากในวันเกษียณค่ะ ท่านครูบาอาจารย์เกษียณนะคะ
แล้วแล้ว
หอฉัตรสวยงามมากเลยค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ อันนี้เขาเรียกถ้าทักคุณแม่มาเขาบอกว่าเรียกไอ้ม่วงนะคะ สีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะลายสวยมากเลยค่ะ หอฉัตรสวยงามมากค่ะ แล้วก็ยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะผ้าพวกนี้จะยกขีดไปในตัวค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ผืนนี้ผืนผ้าออกโทนสีน้ำตาลนะคะ บ้านเฮ้าพนนสีเม็ดบักขามค่ะ คุณแม่บรรยายศัพท์ภาษาลาวไปด้วยนะคะ
โอ้ย
ค่ะ สีเม็ดมะขามหอฉัตรค่ะ ถิ่นช้างใหญ่สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ ค่ะ ความยาวสองเมตรนะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่าผ้าหน้ากว้างค่ะ ไม่ใช่ผ้าหน้าแคบค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
ยี่ห้านิ้ว
ลายหอฉัตรนะคะ
ห้านิ้ว
สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อีกเองก็แบบนิ้วเองก็แบบ
ค่ะท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
จอง ชอบสีหวานๆที่ชอบสีอย่างนี้ ส่วน
ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้าหน้ากว้างค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางมองเห็นนี่คือ คือแสงสะท้อนเป็นเป็นไฟนะคะ หลอดไฟค่ะ เพราะว่า อากาศฝนตกมันมืดค่ะ ก็เลยอาศัยหลอดไฟด้วยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชายคุยนะคะ ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ชายคุยสวยงามมาก ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ คุณแม่จะยืนอยู่ได้ ทุกวันนี้ก็คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ
ไปเจอเลยนะอย่าทำ
ค่ะ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ
อย่า
ค่ะ สนใจโทรทักคุณแม่มาค่ะ ไอ add ไลน์นะคะ add ไลน์แล้วก็ส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะอ่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
แกมี คารม คามี